ครับวันที่ทำคลิปนะครับผมนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวของตัวเลขและสูตรคำนวณของอนุชปายในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับผมที่เคยมีโชคกับอาจารย์นุชปายนะครับติดตามได้เลยในทีมงานของเราทุกๆช่องนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ของอาจารย์นุชปายท่านจะมาวางแนวทางเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านใดที่เป็น เอฟ ซี นุชปายนะครับผมนะครับพิมพ์คำว่า เอฟ ซี นุชปายอาจารย์นุชปายมาได้เลยนะครับส่งกำลังใจให้อาจารย์นะครับผมในการคำนวณนะครับตัวเลขในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ นี้นะครับสำหรับท่านใดที่เตรียมแล้วนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้แคปนะครับผมนะครับถ้าท่านใดสะดวกจดก็จดไปพร้อมๆกันนะครับผมนะครับอ่ะนะครับตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับผมได้เปิดช่องสำรองนะครับคือช่องที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคนกับช้างพารวยนะครับเป็นช่องสำรองเอาไว้เวลาทางช่องคนกับช้างไม่สามารถที่จะอัปโหลดคลิปลงได้เราก็จะอัปโหลดคลิปแล้วก็เรื่องราวของตัวเลขเพื่อนบ้านนะครับผมเราจะวางเข้าไปอยู่ที่ ช่องที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่ตามตัวเลขรัฐบาลต่างๆของอาจารย์นุชปายอยู่นะครับผมก็สามารถที่จะติดตามได้ในช่องนี้เลยนะครับผมนะครับไปเราไปรับชมคลิปเสียงของอาจารย์นุชปายพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวรออาจารย์ก่อนนะครับเนาะนะครับอาจารย์เป็นสิ อนุบอกนะครับนะครับเด้อนะครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับ
ค่ะ
ครับผมนะครับพอดีมี เอฟ ซี นะครับผมนะครับให้ตามอาจารย์นุชปายนะครับในงวดวันที่ สิบหก
ค่ะ
ตุลาคม หกสี่ อาจารย์มีแนวทางจะมาแบ่งปัน เอฟ ซี หรือยังครับผมสำหรับแนวทางจะวางสามตัวเลยหรือว่าสองตัวครับอาจารย์
วางสองตัวล่างเลยค่ะ
วางสองตัวล่างในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ เนาะ
ค่ะ
ครับผมนะครับ
ล่างเด่นสี่รองเจ็ดนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตเขียนก่อนนะครับผมให้ ให้ให้เขียนยังไงครับผมในในกระดาษที่เขียนให้นะครับให้ เอฟ ซี แคป
เด่นสี่รองเจ็ด
เด่น สี่ รอง เจ็ด
เจ็ดค่ะ
ครับผม ครับ
จับคู่
จับคู่
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หก
สี่หก
ห้าหก
ครับ ห้าหกครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
สี่แปด
สี่แปด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ ครับอาจารย์
ตัววงนะคะ
ครับวงสีแดงไว้เลย
วงที่สี่ห้าค่ะ
วงที่สี่ห้าครับผม
วงที่สี่ห้าเจ็ดสอง
ครับ เจ็ดสอง ครับอาจารย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับ
สี่แปด
สี่แปดครับ
ค่ะ
ครับ สลับสลับนี่นี่คือล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้ล่างอย่างเดียวค่ะ
ล่างนะครับเนาะล่างนะขออนุญาตเขียนล่างแป๊บหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับสามตัวบนของอาจารย์อาจารย์จะปล่อยวันไหนครับสามตัวรหัสของอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวนะคะวันนี้วันวันที่สามใช่ไหมคะวันที่สาม
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ได้คำนวณแล้วเนาะคำนวณสูตรใหญ่ต้องนับสูตรใหญ่ออกมา
ครับ
เดี๋ยวนะคะ วันนี้วันที่สาม
ครับวันนี้วันที่สามเวลาสิบห้านาฬิกาแปดนาทีครับอาจารย์
สามวันที่สาม วันที่สามนั้นขอเป็นขอเป็นวันพุธค่ะ
วันพุธ
วันพุธวันที่หก
วันพุธวันที่หก
ค่ะ
จะปล่อยเก้าชุดอรหันต์เลยใช่ไหมครับผมสำหรับวันที่หก
ใช่ค่ะ
วันที่หกเนาะเป็นวันพระด้วยว่าวันที่หกนี้ ครับสามสำหรับงวดนี้อาจารย์มีความมั่นใจขนาดไหนครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ครับอาจารย์
งวดนี้อาจารย์มั่นใจคือด้วยที่ว่าคืออาจารย์ต้องกล่าวขอโทษด้วยของงวดที่แล้วเนาะเพราะว่า อาจารย์คำนวณของผลต่างประเทศด้วยเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ มันคือแบบคำนวณหลายอย่างเนาะคือแบบคำนวณหลายอย่างเมื่อก่อนนี้ที่ว่าอาจารย์คนที่ติดตาม F เอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามอาจารย์มานานเมื่อก่อนนี้อาจารย์จะโฟกัสเพียงแค่หวยรัฐบาลเท่านั้นถึงได้เข้าตลอดสามตัวสามตัวนะคะแต่ตอนนี้ พอในช่วงโควิดเนี่ยอาจารย์ได้ลงคือแบบคือลงมาช่วยในการที่ว่าช่วยทางไม่ว่าจะเป็นฮานอยเอยหรือว่าจะเป็นสามรัฐเอยเมื่อวานนี้ก็แตกแตกทุกวันนะคะแตกทุกวันนะฮานอยนะคะลาวพัฒนาก็แตกนะ
ครับ แล้ว
แต่ว่ามันไปเข้าชุดเด็ดค่ะ
ครับถ้าเกิดว่า เอฟ ซี จะจะเข้ากลุ่มของอาจารย์นี่ครับมีช่องทางการติดต่อไหมครับ
มีค่ะก็คือสามารถโทรมาหาอาจารย์ได้เลยอาจารย์จะบอกค่ะ
ครับเบอร์อาจารย์เบอร์ไหนครับผม
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้านะครับท่านผู้ชมนะครับ
ศูนย์เก้าห้า เจ็ดหกห้า
ครับผม เจ็ดหกห้าครับ
สองเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
สองเก้าเก้าหนึ่งนะครับอนุชปาย
ย้ำนะคะย้ำนะคะล่างสี่กับเจ็ดนะคะ เป็นสี่กับเจ็ดนะคะย้ำนะคะ
ย้ำ ครับผมนะครับล่างเน้นที่สี่กับเจ็ดให้ติดสี่กับเจ็ดไว้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ค่ะถูกค่ะถูกต ต้องค่ะ
ครับผมสำหรับล่างนะครับมีแค่นี้เนาะอาจารย์เดี๋ยวจะขึ้นให้ เอฟ ซี รับชมได้เลย นะครับนะครับ
ค่ะ แล้วแล้วก็อาจารย์ขอคือคือแบบเออขอกราบขอโทษด้วยเมื่องวดที่แล้วเนาะเพราะว่าคือที่อาจารย์ให้คำนวณฝันใช่ไหมคือแบบ มันคือแบบคือมันมาตรงในหวยสูตรของอาจารย์เนาะซึ่งว่าอาจารย์ไม่เอาลงคิดว่ามันไม่หานะคะคือมันไม่หาเพราะว่าในสูตรคำนวณของอาจารย์เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบหกชุดนะคะสามสิบหกชุดสามสิบหกชุดในชุดนั้นน่ะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์จะเล่นคือมันเป็นเลขกำลังวันฉะนั้นหกเนี่ยมันมีหกกับหนึ่งอาจารย์ก็ย้ำแล้วใช่ไหมว่ามันจะมีหกกับหนึ่งแต่ผลที่มันออกห้าหกเนี่ยมันไปออกออมสินนะคะ
ครับ
ไปออกออมสินแต่ตอนนี้มันมาที่นี่แปดสามอาจารย์สลัดทางไม่ทันหรอกเพราะว่า มันออกแปดสามซึ่งมันไม่ตรงกับสูตรแต่ว่าที่อาจารย์คำนวณเนี่ยมันห้าหกอะยังไงมันก็ต้องมาแต่มันไปหมกออมสินซะตรงๆเลย
ครับผม
นะคะแล้วก็ในสูตรใหญ่ของอาจารย์ในสามสิบหกชุดมันมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะมันมันมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วเมื่อ แล้วก่อนที่วันหวยออกอาจารย์ได้ฝันใช่ไหมอาจารย์ฝันว่าอาจารย์ได้จับจีวรใช่ไหมจับอะคือเจ็ดอาจารย์มานั่งถึงบางอ้อเลยนะ
อืม
พระหนึ่งองค์คือหนึ่งถูกไหมคะ
ครับผม
พระหนึ่งองค์คือหนึ่งมือหนึ่งข้างคือหนึ่งจีวรเป็นเจ็ดถ้าตีกันดีๆอ่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับอาจารย์ครับสำหรับงวดนี้อาจารย์จะมีลักษณะความฝันให้ เอฟ ซี ได้ตามแปลอีกไหมครับผมจะมีโอกาสไหมครับ
ได้ได้ค่ะมีค่ะเพราะว่าอาจารย์จะฝันแม่นตลอดทุกงวดอันนี้ก็ถือว่าไม่พลาดนะเพราะว่าจีวรตีเป็นเจ็ดจีวรใครจะไปตีเป็นเลขอื่น G G เจ็ดนะคะ G G ตีเป็นเจ็ดพระหนึ่งองค์พระหนึ่งองค์แต่อาจารย์อาจารย์ไปตีกว้างนะเพราะอาจารย์ไปเน้นคือเลขกำลังวันเพราะอาจารย์บอกว่าวันศุกร์เนี่ยมันออกหกกับหนึ่งถูกไหมฉะนั้นหวยออกวันเสาร์ตรงวันที่สิบหกหกกับสองดูซิว่า เออเดี๋ยวนะวันเสาร์กำลังเขาคือเจ็ดกับสองจะดูซิว่าเจ็ดมันจะลงล่างหรือสองจะขึ้นบนมาดูกัน
ครับผมนะครับสำหรับ
นะ
เอฟ ซี นะครับผมนะครับท่านใดที่อยากจะตามตัวเลขของความฝันของอาจารย์นะครับก็ประมาณ
งวดนี้ไม่พลาดค่ะคืองวดนี้ไม่พลาดแน่นอน
ครับก็ประมาณประมาณก่อนรัฐบาลประกาศผลเนาะประมาณวันสองวันนะครับผมนะครับครับอาจารย์ครับผมนะครับทิ้งท้ายฝากไปถึง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์โดยตรงนะครับผมนะครับรับชมได้เลยนะครับ
ค่ะ ยัง คือแบบยังไงคืองวดนี้ไม่พลาดอาจารย์คือแบบฟันคือแบบฟันขาดนะคะแล้วนุชปายก็กราบขอโทษผ่านช่องคนกับช้างด้วยของงวดที่แล้วนะคะแล้วก็อาจารย์ขอย้ำให้เล่นกันอย่างมีสตินะคะอาจารย์ขอย้ำให้เล่นกันอย่างมีสติเนาะเพราะว่าหวยมีทุกสิบหกวันเนาะ
ครับ
หวยคือแบบหวยมีทุกสิบหกวันนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งว่าคือแบบเราก็ว่ากันไปตามสูตรแต่อาจารย์ไม่สามารถที่จะงัดออกมาได้ทั้งหมดสามสิบหกชุดนะคะ
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่ในสูตรของอาจารย์นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่ในสูตรของอาจารย์ของอาจารย์แต่ว่า อาจารย์ดูกำลังวันอาจารย์เลยจับหกหนึ่งนึกออกไหมคะหกหนึ่ง
อืม
อาจารย์จะเก็งหกหนึ่งไว้เพราะว่ากำลังวันเขาคือหกกับหนึ่ง แล้วหนึ่งมันไปทำงานข้างบนมันออกผลออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับผมนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับผมที่ได้แบ่งปันแนวทางในงวดวันที่
ค่ะ
สิบหกตุลาคมนะครับหกสี่
ค่ะ งวดนี้ไม่พลาดค่ะคืองวดนี้ไม่พลาดแน่นอนไม่พลาดไม่พลาดเพราะว่าอาจารย์จะโฟกัสหวยรัฐบาลเมื่อก่อนนี้คือแบบอาจารย์โฟกัสหวยรัฐบาลเข้าสามตัว เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานคงทราบดีเนาะสามงวดติดๆไม่มีใครทำได้สามตัวตรงๆนะคะสามตัวตรงๆสามงวดติดนะคะแต่อาจารย์คือทำมาแล้วเนี่ยคือทั้งหมดสามสิบแปดงวดอาจารย์มาหลุดเพราะว่าด้วยที่ว่าอาจารย์มาคำนวณหวยต่างประเทศด้วยจึงทำให้อาจารย์มีเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะมีเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอเลยกว่าอาจารย์จะนอนเนี่ยประมาณตีสามตีสี่ต้องคำนวณฮานอยเดี๋ยวลาวพัฒนามาอีกแล้วเห็นไหมคะ วันจันทร์
ครับผมสำหรับท่านใดที่อยากจะตามราวของอาจารย์นุปายนะครับผมนะครับ คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็สามารถที่สแกนได้เลยนะครับผมนะครับของทาง
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับผมสายบุญ เอฟ ซี คนกับช้างท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมใส่รูปโปรไฟล์ด้วยนะครับผมนะครับอย่าลืมใส่รูปตัวเองด้วยนะครับถ้างั้นแอดมินจะไม่อนุมัตินะครับอย่างที่สแกนโค้ดที่อยู่หน้าจอเลยนะครับผมนะครับอาจารย์ครับผมต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับผมที่ได้มาแบ่งปันแนวทางในงวดวันที่
ค่ะ
สิบหก ตุลาคม หกสี่ นะครับวันที่ หก อาจารย์จะมาปล่อย เก้าชุดอรหันต์ถูกต้องไหมครับอาจารย์
จะมา ใช่ค่ะคือใช่ค่ะคือสองตัวบนแล้วก็สามตัวค่ะ
ครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมเรามีนัดกันกับอาจารย์นุชปายนะครับผมในวันที่หกนะครับอาจารย์จะมาปล่อยชุดเก้าชุดอรหันต์แล้วก็สองตัวนะครับผมนะครับให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางทีมงานเราทุกช่องได้เลยนะครับอาจารย์ครับผมสุดท้ายท้ายสุดต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับผม
ค่ะค่ะยินดีค่ะแอดค่ะ
ครับรักษาสุขภาพนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมนั่นคือของอาจารย์นุชป่ายนะครับผมเรามีนัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่หกนะครับผมนะครับหกเด้อนะครับผมติดตามไว้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านใดที่อยากจะได้ตำราวของอาจารย์นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโลโก้ด้วยนะครับถ้าท่านใดที่ไม่ได้เปลี่ยนโลโก้เราจะไม่อนุมัตินะครับผมนะครับหลายท่านก็ add ไลน์เข้ามาแล้วก็เราไม่สามารถที่จะอนุมัติได้เนื่องจากต้องมีรูปโปรไฟล์เป็นของตัวเองเท่านั้นนะครับผมนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นุชไปต่อไปนะครับผม เอฟ ซี พิมพ์คำว่าอาจารย์นุชไป เอฟ ซี นุชไปมาส่งกำลังใจให้อาจารย์นุชไปครับผมสำหรับทีนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมสวัสดีครับ